ไปเร็วๆแบบน้ำไปรับน้องเกียวมาเลย
พ่อ
ไปลูกไป
ใจต่อย พ่อตาผมยังแข็งอยู่เลย
ใครมา
ใจด้วย
ยายต้อยขนของไปไหน
ของของอะไร
อืมไปลูกไป ไปขึ้นไป
ถ้ามันตก
โอ้ยมันกบแบบนี้เอา กบอบอบเอา
ถ้ามันไม่ไปตามมา
ตามไปอยู่ขึ้นไปก่อนเลย
ความแบบเป้า
บ่มี แมวเป่า ไปอย่าไป แมวเป่าจำได้เหรอ ไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ลุกขึ้นฮึบแมวเป้าลุกขึ้นค่ะ อาบห้องไหนดีคะ ห้องไหน
ไม่นอนกันเถอะ
มาแปรงฟันค่ะเชิญค่ะ โอ้ยพี่เนตะแล้วเนี่ย รูปพี่เนตะแล้วนี่โอ้ยรูปพี่เนตะใช่ไหมนี่
ถุงอะไรนี่
รูปพี่เนตะใช่ไหมนี่เสื้อฟ้านี่
พ่อถุงอะไรนี่
ถุงอะไรถุง
มันจะเล่นเหรอ
ถุงเซเว่นพ่ออาบน้ำมาหนูมา
พ่อ
มาแปรงฟันของเราของของยาสีฟันเด็ก มาเร็ว เอาลูกมา ไปรับน้องตัวเกี่ยวนี่ฟ้าว่าอาบน้ำไปรับน้องมาเล่นน้ำเหนียวเร็วไม่ได้พาไปงานเหรอดิ แมวเป้าแมวเป้ามาแล้วมาจับเด็กน้อยไม่แปรงฟันอ้าวนี่ค่ะ แมวเป้าแมวเป้ามาแล้วมาจับเด็กน้อยไม่แปรงฟันอ้าวหนึ่งสองสาม
อันนี้ของ
ของเด็กน้อย
อันไหนอันไหน
อันสุพูดนะ
ไหนไม่เห็น
อันนี้ค่ะ
โอเค
โอเค Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
What what you say in the morning?
One.
What you say in the morning?
Yes. The careful.
What you do? What you do?
What is it?
Okay.
<laughs>
Now.
Okay, I like yes.
Yes, I can do it. Hello. What you say in the morning? Good. Good life.
Come on. Hmm? Hmm?
แปรง
<laughs>
แปรงดี แปรงเลย Are you happy? Are you happy today?
แกะ
อืม ผมเจ้าผมเจ้าก็สวยผมเจ้า ถึงไหมล่ะ
อืม
<laughs> ห่อนปะล่ะ ห่อนห่อนปะ อ๋อ มันห่อนไหม
พ่อเป็นคน
หัวก็เลยช้าหลังมา มาจากอุบลด้วยมันแบกมานอนแวะบ้านมาแวะบ้านนอน คืนนี้ก็จะไปอำเภอคืนนี้ไปร้อยเอ็ดต่อ
คืนนี้ไม่หาผู้ชายไปเว้ย
อะไรนะ หืม พอไม่ได้ยิน
พี่เอว่า
โอ้ยเมียอยู่ซา แปลข้างหน้าเลย นี่
อ้าว
ฟันฟันน้อยๆไหม
อ้าก่อนอ้าก่อน
พอจะเปลี่ยนเงินหรอวะก็แบบฟิตหนึ่ง เอาจริงก็มันใหม่ได้สี่ก่อนนะ อุ๊ยตัง
พ่อ
อืม
เดี๋ยวหนูไปดูเดี๋ยวหนูไปดูพ่อก่อนนะ
ดูว่าอะไร
อ้าวหนูจะไปดูว่าพ่อยังไม่พักพี่หน่อย
มาลูกมา
อะไร
แปลฟันกับพ่อมา นี่แปลข้างหน้าอย่างนี้ลูกอย่าไปดูมันนี่มาหาพ่อไหม แปลข้างหน้าเนี้ย มันจะได้ปันไม่เหลือง เออ อืม อืม ถึงไหมลูก เอาเก้าอี้ไหม ยืนยืน อืมอ้วนเราไปดีอ่ะ
ขาเรียง
เอาเลย เออ เดี๋ยวข้างหน้าก่อนข้างหน้าอันนี้เดียวข้างหน้ายี่ยี่ นี่เดียวให้ฟังแล้วเนี่ยลุงยังลุงยังหายแล้วเนี่ย
ไม่หนูจะ
ดูดิ ยี่ ยี่ เอลซ่ายีทำไมเอลซ่า พี่เอลซ่าห้ามยี ยี เอลซ่าห้ามยี เอลซ่า เอลซ่าอะไรอย่างนี้นะ โอ้ยกล่องอะไร ใครยัง
อ่ะพ่อ
อืม อืม คือคือคือรอคือคือคือรอ
พ่อ หนูไม่เอา
เอากล่องแล้วเหรอถึงกล่องแล้ว
พ่อ หนูไม่หาโกกี
เอาก็อาบน้ำลูกไม่ไม่อาบน้ำเลย
แต่หนูไปดูฟันโกกีก่อนแป๊บนึงอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
โอ๊ย เดี๋ยวนะ
มามามาลูกมาอ่านแล้วก่อนเดียวมาเฮ้ยโน นิดเดียวแล้วรีบไปหาน้องโตเกียว มาลูกมา ไว้ ตกใจหมดไว้ ตกใจหมดเลย
พ่อ ไปดูหามา
โอ้ยอยากอาบง่ายป่ะล่ะ มามามา เร็ว
ให้ดูหมา
ๆหืม
ให้ดูหมากันนะด้วย พ่อ พ่อเอาพ่อเอามา
อะไร
เอาเอาที่ขนมมาหน่อย
ก็เอามาสิไปเอามาสิ
แต่ว่าก็มันมันอยู่มัน มันเอาไม่มันสูงเกินนะ
หยิบมาเลย
มันสาย เดี๋ยวเพิ่งนะ พ่อ
เอฟซีว่าไงเนี่ย
หนูโทรหาเพื่อนแป๊บนึงนะ
มาลูกมาเร็วมาน้ำเร็ว